ครับสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์พรชัยทองอินนะครับและเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับกับผมนายอาทิตย์บุญศรีนะครับ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับปริญญาตรีปีที่2ครับ สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมเป็นโปรแกรมปรับภาพขาวดำเป็นภาพสีนะครับ ในรายวิชาของการประมวลผลภาพดิจิตอลนะครับ เป็นในหัวข้อของ Image Processing นะครับ จะเป็น <coughs> เขียนด้วยภาษา Python นะครับ แต่มาเปิดใช้ใน Visual Studio Code นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการมองนะครับ ครับ ในการเปิดโปรแกรมนะครับ จะทดสอบด้วยรันด้วยโปรแกรม Anaconda นะครับ ครับผมขั้นตอนแรก เรียกผ่านไฟล์ที่อยู่นะครับ ครับของผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยคำสั่ง run Python นะครับ Python ตามด้วยชื่อไฟล์ของเรานะครับ ผมใช้เป็น Restoration นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย py นะครับ เป็นคำสั่งเปิดรันโปรแกรมขึ้นมานะครับผม ครับผมก็รันโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ครับรันโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็น Image Restoration นะครับ เป็นโปรแกรมปรับภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนะครับ จะทดสอบด้วย โดยกดปุ่มสีเขียวนะครับ ที่ผมได้เขียนไว้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเลือกไฟล์ที่เราจะมาปรับภาพนะครับ เป็นการ ทำให้ภาพ ขึ้นมาเป็นสีนะครับ จากภาพขาวดำนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูวันนี้จะทดสอบด้วย3รูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบไปเป็นรูปภาพแรกเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็รอการประมวลผลนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นผลลัพธ์นะครับ จากภาพฝั่งด้านซ้ายนะครับ จะเป็นภาพขาวดำนะครับ ทำการปรับนะครับมาเป็นภาพสีนะครับ เป็นการฟื้นฟูภาพปรับภาพนะครับผม ครับผมจะทดสอบด้วย รูปต่อไปนะครับ ผมมาเลือกรูปต่อไปนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น รูป เลือกขึ้นมาอีกหนึ่งภาพนะครับผม ครับผมอันนี้จะเป็นภาพทะเลนะครับเห็นไหมครับฝั่งด้านซ้ายจะเป็นภาพออก ในแนว เป็นภาพขาวดำนะครับ ในฝั่งด้านขวาก็จะเป็นออกมาเป็นภาพสีนะครับทำให้ รูปภาพขึ้นมามีสีสันขึ้นมานะครับ ครับผมจะดูเปิดให้ดูรูปภาพเต็มนะครับ นี่เป็นรูปภาพแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับภาพให้เป็นภาพสีนะครับผม ครับนี่เป็นรูปภาพที่เราปรับมานะครับ จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะเป็นการปรับสีให้ ภาพดูมีสีสันขึ้นนะครับผม นี่หลักการทำ image processing นะครับ ครับจะเป็นอีกรูปภาพนึงนะครับ คือทดสอบโดย ทั้งหมด3รูปภาพนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกรูปภาพนะครับผม เอาเป็นสะพานนะครับผม ใช้เป็น นี่ครับ ครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นป่า จะออกมาเป็นภาพสีนะครับผม นะครับก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ อันนี้คือรูปภาพที่หนึ่งนะครับ รูปฟ้าผ่านะครับ จะเป็นสีขาวดำนะครับ เราปรับภาพมาผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผม ก็จะเป็นภาพสีนะครับ เป็นภาพที่สองครับผมครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นการ อธิบายโค้ดนะครับ เปิดภาพประกอบไปเลยนะครับ แบ่งให้ดูกันชัดเลยนะครับ ครับผม ขึ้นแรกนะครับผมก็คือการ import เรียกใช้ library นะครับ นี่ครับจะเป็นคำสั่งเรียกใช้ import มาใช้ คำผ่าแล้วก็ cv2 แล้วก็ token